ผมมีของใหม่จาก Pioneer เขาได้ส่งมาให้ผมได้ใช้ อีอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร
อันก็แพ็คมาดีเกิน <laughs> ถ้าให้ดีเขาน่าจะให้คู่มือแกะกล่องมาด้วยนะ แอบดูก่อน <laughs> แอบดูก่อนดิ
เฮ้ยโอ้โห สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark แรปเตอร์ฮิตครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมมีของใหม่จาก Pioneer เขาได้ส่งมาให้ผมได้ใช้ อีอยากรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร อยากรู้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไร เดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็คือเจ้ากล่องตัวนี้ครับ อืม จาก Pioneer ที่เขาส่งมาให้ผมได้ใช้เนี่ย คือมาส่งถึงผมได้ประมาณสองวันแล้วครับ อืม คือผมก็พยายามหาวิธีแก้แบบไม่ให้กล่องมันเสียหายอะ อืม คือเนี่ย แกะได้แค่นี้ครับ อืม แล้วก็หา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 ก็ไม่เจอครับ คือเขาแพ็คมาดีจัดเลย เออ โอเค เดี๋ยววันนี้แหละ เราจะมาชำแหละดู มันคงไม่สนกล้องแล้ว <laughs> มา ลุย ขอใช้คัตเตอร์ครับอีก็ระวังกันด้วยครับ เดี๋ยวมือบาดคัตเตอร์
อันก็แพ็คมาดีเกิน <laughs> ถ้าให้ดีเขาน่าจะให้คู่มือแกะกล่องมาด้วยนะ <laughs> แกะยังไงก็ขาด ท่านผู้ชม ผมได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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  ยังแกะไม่ได้เลย อุ้ยได้แล้วครับท่านผู้ชม ไม่แกะโคตรนานเลย แอบดูก่อน แอบดูก่อนดิ คือผมเห็นแต่ในรูปนะท่านผู้ชม คือตัวจริงผมยังไม่เห็นเลยอะ เอ้ยโอ้โห คือบอกก่อนครับว่ารายละเอียดยิบย่อยผมก็จะแบบไม่พูดเยอะครับ อืม ผมต้องการจะให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็เราจะไปใช้งานจริงกันครับอีท่านผู้ชม นี่โอ้ เห็นไหม ผมยังไม่เห็นเลย <laughs> โอ้ย สวยจ้าด โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ Pioneer MATRlX โอ้ คือรอกตัวนี้ครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกกรัม คือถือว่าเบามากเลยครับ อืม โห คือเนี่ย เบาเนี่ย หวือหวามากเลย ลองหมุนกันครับ <laughs> คือผมยังไม่ได้จับเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหลื่นปื๊ดเลยท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้จะเป็นล้อแปดครับ ลูกปืนเจ็ดตลับ สปูลก็จะเจาะมาให้เลยครับ นี่ โอ้โห คือเบามากเลยท่านผู้ชม ยืนตีได้ทั้งวันนะครับ เอาผ่านแล้ว <laughs> ดู ส่วนลายตรงนี้ก็น่าจะแบบพวก คาร์บอนไฟเบอร์ครับ อืม ประมาณนั้นนะ นี่ ส่วนแขน แขนก็คาร์บอน ดู ส่วนตรงนี้ก็คล้ายๆกับสีไทเทเนียมครับ อืม นี่มันรอกหรือรถเนี่ย โอ้โห ซิ่งขนาดนี้ คือถ้าเปรียบเทียบกับรถนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอน ค้ำสี่ไทเทเนียม <laughs> โอ้โห โอ้โห ลื่นมากเลย คือผมยังวือหวาอยู่ครับ คือเพราะ เราก็เห็นพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ยังแบบวือวืออยู่เลยอี โอเค มาดูของในกล่องดีกว่าครับ ของในกล่องที่เขาให้มาก็จะมี นี่ โฟม นี่ครับ สปูนตื้น สามารถเล่นเหยื่องานเบาได้ครับ เออ คือแบบ โอ้สปูนก็เบาอะครับ โอ้โห คือเราก็สามารถแบบ จะไปพวก เหยื่องานเบาพวกงานกระสูบก็ได้ครับ อืม สามารถเล่นได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาสปูนพวกนี้หรอก อืม ส่วนมากผมจะใช้แต่สปูนลึก อืม คือแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใบรับประกัน ถ้าท่านผู้ชมแบบ ซื้อแล้วก็สามารถแอดไปได้ที่นี่เลยครับ นี่ คิว อาร์ code อืม ก็อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ครับ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ นี่ป่ะ ใส่จับปลาเหรอท่านผู้ชม ไม่ไม่ใช่ <laughs> ติดเล่นติดเล่นอ๋อใส่รอกใส่รอกใส่รอก มีเคสด้วย นี่ครับ เอาไว้ใส่รอกกันกระแทกกันรอย กันอะไรนั่นแหละเกี่ยวกับรอกครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปไวเลยครับ ไวๆเราจะไปรีบตกปลาครับ <laughs> แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ เฟืองเกียร์สาย คือเจ้าเฟืองตัวนี้นะครับ คือมันเป็นชิ้นส่วนที่แบบ รอก หยดน้ำเกือบทุกรุ่นนะครับ มันต้องเจอครับ อืม คือมันจะเป็นตัวที่สึกหรอที่ค่อนข้างที่จะไวเลยครับ เนี่ย คือเขาแถมมาให้ท่านผู้ชม เออ เนี่ยมันจะเป็นตัวตัวตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวเกียร์สาย สายเนียนไม่เนียนก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ โอ้โห คือเขาใส่ใจผู้ใช้มากเลยครับ โคตรสุด ก็ แล้วก็นี่ครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นคู่มือที่แบบ นะเหมือนพวก ประกอบ คู่มือประกอบอะครับเนี่ย อืมโอ้โหครบจัด โอเคครับท่านผู้ชมหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปใส่สายก่อน โอ้โหคือบอกบอกได้เลยว่าตัวจริงสวยมาก โอ้โห คือเขาเอากำไรจากไหนอะครับ <laughs> คือให้ของแถมมาเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย ของแถมสามอย่าง เออมีที่ไหน โอ้โห ผมชอบผมชอบคุ้มอะราคาเนี้ย ถ้าพี่ๆน้องๆแบบ มือใหม่อย่างเงี้ยอยากแบบ หารอกแบบใช้อย่างเงี้ย เออผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลยครับ มันสามารถเล่นงานหนักงานเบาได้ครับอืมควบคุม โอเคครับเดี๋ยวไปใส่สายครับแล้วก็คลิปหน้าจะไปตกปลากันนี่ ก็น่าจะใช้รอกตัวนี้นะครับ Pioneer MATRlX โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่า เจ้า Pioneer MATRlX ตัวเนี้ยสามารถกันน้ำเค็มได้ด้วยนะครับเออ หูย คือแบบถ้าท่านผู้ชมไป พักผ่อนผ่อนคลายกับครอบครัวหรือจะพาแฟนไปสวีกิ้งสองต่อสองอีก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  ก็สามารถพาเจ้ารอกตัวนี้ไปกับท่านผู้ชมได้ด้วยนะครับ เออหูย น้ำเค็มก็ได้น้ำจืดก็ดีแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะไปเที่ยว น้ำตกท่านผู้ชมก็สามารถ เปลี่ยนเป็นสปูนตื้นเพื่อจะเล่นเหยื่องานเบาก็ได้นะครับเออตอบโจทย์ คือตัวเดียวเล่นได้ควบคุมอ่ะจะงานหนักงานเบาโอ้ครบรถ เออ แล้วอย่างของแถมเพียบคุ้มจัด ใส่ใจผู้ใช้มากเลยครับ โอเคเดี๋ยวจะไปลองดูครับในการเยอะกับปลาในการเวี่ยง ในการ นั่นแหละ ทั้งวันนะวันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองหาปลากัน ด้วยหนอนยาง ไป